สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ How are you today นะคะ เมื่อคราวที่แล้วค่ะ ทางเภสัชกรได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาสามัญประจำบ้านไปนะคะ แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องยาเข้ามามากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะคำถามในเรื่องของวิตามินนั่นเองนะคะ ในวันนี้นะคะเม็ดโฟมเนี่ยจะทำหน้าที่ไขคำตอบตรงเรื่องนี้ให้เองค่ะ กับ อี พี นี้ค่ะ ชื่อตอนว่าวิตามินกินทำไมค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูแล้วในตอนนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ รับฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์นี้ได้เลยนะคะ แล้วถ้าใครที่กำลังรับฟังอยู่นะคะ เกิดข้อสงสัยมีคำถามสามารถฝากคำถามเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมีการแจกของรางวัลแบบพิเศษสุดๆเลยค่ะ ทั้งหมด ห้า รางวัลสำหรับคำถามที่โดนใจนะคะ และของรางวัลในวันนี้นะคะก็คือ แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ได้ไปทั้งเซตนี้เลยนะคะค่ะ พูดกันมาตั้งนานแล้วนะคะ ยังไม่ได้แนะนำชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆเม็ดโฟมในวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอต้อนรับเภสัชกรของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณค่ะ
ครับผมผมเภสัชกรวรรณวัฒน์บุรณเกียรติศักดิ์นะครับผมชื่อเล่นชื่อปลื้มครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ น้องปลื้ม พี่สงสัยมากเลยค่ะ เหมือนกับชื่อตอนในวันนี้เลยค่ะ ว่าวิตามินเนี่ยเรากินไปทำไมคะ แล้วมันมีประโยชน์ยังไง ใครควรทานบ้างคะน้องปลื้ม
ครับวิตามินเนี่ยนะครับผมก็เป็น เป็นสารอาหารอย่างหนึ่งที่เราควรได้รับนะครับผมซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับวิตามินทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเราไม่สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเองนะครับเราต้องรับมันเข้าไปก็คือการทานอาหารเข้าไปถ้าคนปกติโดยทั่วไปแล้วครับทานอาหารได้ครบห้าหมู่นะครับกินอาหารได้ครบมื้อสามเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยมีภาวะขาดวิตามินนะครับผมแต่ในบางท่านที่มีเป็นผู้ป่วยบางรายมีภาวะของโรคบางอย่างนะครับอาจจะมีภาวะบางอย่างที่ทำให้ขาดวิตามินได้ก็อาจจะต้องเสริมเข้าไป
เราวิตามินที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ค่ะ มีวิตามินอะไรบ้างคะน้องปลื้ม
เหมือนท่องภาษาอังกฤษเลยครับพี่เม็ดโฟมครับจะมีวิตามิน A B C D E นะครับผมโดยแบ่งคร่าวๆก่อนนะครับก็จะแบ่งเป็นทั้งวิตามินละลายน้ำและละลายในไขมันนะครับก็คือวิตามินที่ละลายน้ำจะมีวิตามิน B และวิตามิน C นะครับส่วนวิตามินที่ละลายในไขมันก็จะมี A D E นะครับความจริงมีตัว K อีกตัวหนึ่งแต่วันนี้เราไม่ได้พูดกัน
น้องปลื้มคะแล้วพี่อยากทราบว่าวิตามินเนี่ยถ้าเรายิ่งทานยิ่งเยอะยิ่งดีหรือเปล่าคะน้องปลื้ม
หลักของวิตามินนะครับจำง่ายๆทุกท่านเลยนะครับก็คือเราต้องกินอย่างเพียงพอและพอเพียงนะครับผมเราจะไม่กินเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปแล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรารับประทานอาหารปกติครับเรื่องของ การได้รับมากเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยเจออยู่แล้วลองคิดตามนะครับวิตามินซีเนี่ยบางทีคนเราอะครับต้องการประมาณ เจ็ดสิบห้าถึง เก้าสิบ มิลลิกรัมโดยประมาณนะครับส้มหนึ่งลูกเนี่ยเราก็ทานไปละประมาณเกือบประมาณเจ็ดสิบมิลลิกรัมโดยคร่าวๆนะครับเกินขนาดของวิตามินซีเนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณถึง สามพัน มิลลิกรัมอย่างเงี้ยครับส้มหนึ่งลูกเจ็ดสิบห้าจะไปจนถึง สามพัน มิลลิกรัมเนี่ยต้องกินส้มหลายลูกมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทานอาหารปกติเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกินอยู่แล้ว
ค่ะน้องปื้มคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่วิตามินตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะนั่นก็คือวิตามิน B ค่ะน้องปื้มพี่อยากทราบว่าวิตามิน B เนี่ยช่วยอะไรได้บ้างคะแล้วก็ใครควรทานวิตามิน B บ้างคะน้องปลื้ม
ครับผมก็ วิตามิน B ตัวนี้นะครับผมโดยแบ่งย่อยไปอีกเนี่ยจะมีทั้ง บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง นะครับผมความจริงมี บี สาม บี ห้า อะไรมากมายเลยโดย B จะเรียกรวมกันทั้งหมดว่าวิตามิน B complex หน้าที่หลักๆของมันเนี่ยคร่าวๆครับก็คือแปลงสารอาหารนะครับผมให้กลายมาเป็นพลังงานให้เราใช้นี่แหละครับโดยประโยชน์โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังงานในแต่ละวันครับ
แล้ววิตามิน B อะค่ะพบในสารอาหารประเภทไหนเยอะคะน้องปื้ม
คือจะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะครับไข่ถั่วพวกนี้นะครับก็เนื้อสัตว์เนี่ยถ้าเนื้อสัตว์ง่ายๆเลยตามท้องตลาดครับก็คือเนื้อหมูเนี่ยแหละครับเนื้อหมูธรรมดาก็จะมีวิตามิน B อยู่แล้ว
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่วิตามินตัวต่อไปเลยดีกว่านะคะน้องปลื้มนั่นก็คือวิตามินซีนั่นเองค่ะพี่อยากทราบว่าวิตามินซีที่เขาพูดถึงอะค่ะน้องปลื้มว่าเขาสามารถป้องกันหวัดได้อันเนี้ยอยากทราบว่าป้องกันได้จริงๆหรือเปล่าคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะเราเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะถ้าพี่กินวิตามินซีตอนนี้เพื่อที่จะป้องกันหวัดเนี่ยไม่ทราบว่ายังทันไหมคะน้องปลื้ม
ครับก็ถ้าเราต้องการวิตามินซีเพื่อป้องกันหวัดเลยนะครับอันนี้อาจจะ เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมันยังไม่มีการศึกษาว่าวิตามินซีสามารถป้องกันหวัดได้นะครับแต่ว่ามันมีกรณีหนึ่งที่สามารถ ลดระยะเวลาการเป็นหวัดและ ลดความรุนแรงจากการเป็นหวัดได้นะครับแต่กรณีนั้นเนี่ยก็คือว่าเราทานวิตามินซีในขนาด หนึ่งพัน ถึงประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับและออกกำลังกายอย่างหนักด้วยอย่างหนักประมาณไหนก็คืออย่างหนักประเภทเป็นนักกีฬาวิ่งมาราธอนหรือว่าไปฝึกทหารอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างหนักถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะสามารถเห็นผลว่าลดระยะเวลาการเป็นหวัดได้และลดความรุนแรงจากการเป็นหวัดได้ด้วยนะครับผมข้อสำคัญอีกของวิตามินซีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะก็คือตัววิตามินซีครับจะมีภาวะเรียกว่าจุดอิ่มตัวของการดูดซึมจุดอิ่มตัวของการดูดซึมคืออะไรก็คือว่าถ้าสมมุตินะครับจุดอิ่มตัวอยู่ที่สิบเรากินไปสิบห้าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะดูดซึมได้แค่สิบ นะครับผมแต่ว่าสำหรับวิตามินแล้วเนี่ยมีการศึกษาครับว่าในช่วงที่ทาน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมเนี่ยเราจะสามารถดูดซึมได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยครับอาจจะว่าอยากกินวิตามินซีเยอะๆเลยวันหนึ่งอัดไปหนึ่งเม็ดสองเม็ดตั้งแต่เช้าเลยนะครับตอนเย็นอัดพวกผลไม้ต่างๆอีกนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย พวกนี้มันละลายน้ำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกินไปเนี่ยครับที่เกินทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยที่ดูดซึมไม่ได้ครับมันก็ขับออกทางปัสสาวะอยู่ดีนะครับแล้วที่กลัวๆกันตั้งแต่แรกที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วกินไปเยอะสุดท้ายไปออกที่ไตตกตะกอนที่ไตอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ไม่ควรกินเยอะเนาะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าวิตามินเราควรกินอย่างเพียงพอและพอเพียงนะครับผม
เพราะฉะนั้น ทานวิตามินให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายก็พอใช่ไหมคะน้องปลื้มไม่ต้องทานเกินขนาดเนาะค่ะคราวนี้ค่ะเราพูดมาถึงวิตามินสองตัวแล้วนะคะนั่นก็คือวิตามิน
อ่าใช่ครับ
B กับวิตามิน C นะคะซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำนะคะเพื่อนๆที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะเข้ามาดูกันได้เพิ่มเติมนะคะเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะค่ะเดี๋ยวต่อไปค่ะน้องปลื้มพี่อยากทราบถึงวิตามินที่ละลายในไขมันค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีความพิเศษนิดนึงนะครับตรงที่มันสามารถสะสมในร่างกายของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้รับมากเกินไปนะครับอาจจะทำให้เกิดโทษได้ค่อนข้างที่จะมากกว่าตัววิตามินที่ละลายในน้ำครับ
ค่ะแล้ววิตามินที่ละลายในไขมันนะคะน้องปลื้มมีวิตามินอะไรบ้างคะ
ก็ที่จะพูดกันในวันนี้นะครับจะมีวิตามิน
ค่ะ
เอ วิตามิน ดี แล้วก็วิตามิน อี นะครับผมความจริงอีกตัวมันคือวิตามิน เค แต่ว่า
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราทานผักผลไม้สีเขียวพืชใบเขียวเนี่ยครับเราได้วิตามิน เค อยู่แล้วนะครับผม
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยแล้วกันนะคะพี่อยากให้น้องปลื้มอะค่ะลองอธิบายความเหมาะสมในการรับประทานแบบสั้นๆง่ายๆให้กับเพื่อนๆได้รับทราบอะค่ะว่าเราควรจะรับประทานวิตามินที่ละลายในไขมันพวกนี้ยังไงอะค่ะ
ครับ ครับ
เนาะเริ่มต้นกันที่วิตามิน เอ กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับอย่างวิตามิน เอ เนี่ยนะครับผมก็จะทราบกันอยู่แล้วอย่างดีนะครับว่ามันจะช่วยบำรุงสายตานะครับวิตามินเนี่ยครับเราไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ขึ้นมาเองได้เราต้องรับประทานมันเข้าไปนะครับทีนี้เนี่ยวิตามิน
ค่ะ
เอ เนี่ยจะเจอได้ในพวกผลไม้ที่เป็นสีเหลืองสีเขียวสีส้มอย่างเช่นแครอทนะครับหรือว่าจะเป็นพวกมะเขือเทศก็เจอได้นะครับผมฟักทองอ่ะก็มีเหมือนกันใช่ครับผมก็สามารถรับประทานได้ปกติอะครับตัววิตามิน
ฟักทองพวกนี้ ค่ะ
เอ ตัวนี้จะไม่มีขนาดที่แนะนำต่อวันว่าเราควรรับประทานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตามการศึกษาแล้วครับก็คือจะมีสารบางตัวที่เขาเทียบอ้างอิงได้ว่าถ้ามีตัวนี้ก็จะเพียงพอต่อการที่จะช่วยบำรุงสายตานะครับผมซึ่งสารตัวนี้ครับชื่อว่าลูทีนนะครับกับซีแซนทีนตัวลูทีนที่ทำการศึกษากันเนี่ยครับจะอยู่ในช่วง
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับพวกผลไม้หรือว่าพืชผักที่เราหาได้ตามตลาดนะครับจะขอเทียบกับพวกคะน้าหรือว่าปวยเล้งละกันนะครับคะน้ากับปวยเล้งอย่างเงี้ยครับถ้าเอามากรัมหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยจะมีตัวลูทีนนะครับ
ค่ะ
ประมาณอยู่ในช่วงนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า แต่ว่าถ้าทำให้สุกเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อยู่ในเลนส์ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจำตัวเลขกันได้นะครับถ้าเราทานปวยเล้งหรือคะน้าสัก สามร้อยกรัม
ค่ะ
ก็คือกำมือใหญ่ๆนิดนึง
ค่ะ
นะครับตัวนั้นเนี่ยเราก็จะได้ลูทีนในขนาดที่ใกล้เคียงกับขนาดที่ทำการศึกษาในเรื่องของบำรุงสายตาแล้วครับผม
ค่ะแล้วที่เขาบอกว่าสมมติว่าถ้าเราทานพวกพืชผักที่มีสีเหลืองอะค่ะพวกแครอท มะเขือเทศฟักทองพวกนี้ค่ะ เข้าไปเยอะๆสะสมในร่างกาย จะทำให้ตัวเหลืองตาเหลืองจริงไหมคะน้องปื้ม
อ่าครับผมถ้าทานในปริมาณมากๆเลยนะครับทั้งวันไม่ทานอะไรเลยทานแต่ผลไม้อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าทำให้มันเป็นไปได้มากขึ้นก็คือเราทานวิตามิน
ค่ะ ค่ะ
เอ ด้วยนะครับหมายถึงวิตามิน เอ ที่เป็นเม็ดร่วมกับผลไม้พวกนี้ครับจะยิ่งทำให้มีโอกาสเกิดได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดขนาดนั้นนะครับหยุดวิตามินไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ไปสอบถามแพทย์ด้วยใช่ครับเพราะว่าลองคิดดูว่าร่างกายมันฟ้องแล้วผ่านตัวเหลืองของเราเราไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างความจริงเราควรปรึกษาแพทย์ด้วยเพื่อความสบายใจและเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยครับผม
ปรึกษาแพทย์ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีภาวะพวกนี้นะคะ อย่าลืมมาพบแพทย์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวพูดถึงวิตามินในตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือวิตามินดีนั่นเองค่ะน้องปื้ม
ครับ
ช่วยอธิบายสั้นๆให้ฟังหน่อยค่ะ ไม่ทราบว่าวิตามินดีอะค่ะ มีอยู่ในสารอาหารพวกไหนบ้างคะน้องปื้ม
ครับก็วิตามินดีนะครับสารอาหารที่เจอจะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันตัวแรกครับก็คือเป็นในส่วนของทางพืชนะครับทางพืชพวกนี้จะเจอในเห็ดเอยในยีสต์เอยนะครับอีกทางหนึ่งในสัตว์เนี่ยก็คือจะเป็นพวกของน้ำมันตับปลานะครับรวมไปถึงไข่แดงก็เจอได้นะครับผมสำหรับวิตามินดีตัวนี้จะช่วยอะไรนะครับวิตามินดีตัวนี้อาจจะท่องง่ายๆเลยดีดูกดีดูกจำง่ายๆนะครับวิตามินดีก็ช่วยในเรื่องของเสริมสร้างกระดูก
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
วิตามินดีเนี่ยนอกจากเสริมสร้างกระดูกแล้วมันยังไปช่วยเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมนะครับผมปรับสมดุลแคลเซียมและฟอสฟอรัสในเลือดของเราไม่ให้ตัวใดตัวหนึ่งมันมากเกินไปโดยปกติแล้วบางท่านครับผู้ป่วยบางท่านเนี่ยคุณหมอจะเจาะดูอยู่แล้วว่าขนาดเท่าไหร่ที่เราควรจะเสริมเข้าไปนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสขาดวิตามินดีได้
ค่ะ ค่ะ อืม สามารถเจาะดูได้ปริมาณวิตามินในเลือดได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเคการรับประทานวิตามินดีอะค่ะ อย่างที่น้องปื้มบอกค่ะ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนเนาะ เพราะบางทีมันอาจจะต้องตรวจก่อนว่าเราควรรับประทานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวทีนี้มาถึงวิตามินในตัวถัดไปตัวสุดท้ายนะคะ ที่ละลายในไขมันนั่นก็คือวิตามิน อี ค่ะน้องปื้ม
ครับผมวิตามิน อี เนี่ยอย่างที่หลายท่านอาจจะทราบกันนะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโดดโดดเด่นในเรื่องของเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับผมต้องไปดูกันว่าแล้วสารต้านอนุมูลอิสระมันไปช่วยอะไรนะครับเราก็จะต้องไปดูก่อนว่าแล้วอนุมูลอิสระมันคืออะไรนะครับตัวอนุมูลอิสระเกิดได้ก็ต่อเมื่อร่างกายเรามีความเครียดครับความเครียดของร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรารับรู้นะครับว่าตัวเราเครียดแล้วตอนนี้ความจริงบางทีทำภาวะบางอย่างแบบแค่วิ่งหนักๆหรือว่าทำงานหนักๆความจริงอารมณ์เราอาจจะยังไม่เครียดนะครับแต่ว่าภาวะร่างกายมันเครียดไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาได้ซึ่งอนุมูลอิสระตัวนี้ครับสามารถไปได้ทางร่างกายเลยนะครับถ้ามันไปที่ผิวหนังของเรามันก็จะเกิดทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่นมันไปที่ผมของเรามันก็จะทำให้ผมเราเปราะบางอะไรพวกนี้นะครับพอเรามีสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปช่วยมันเหมือนเป็นฟองน้ำไว้ดูดซับสารพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับว่าเราทานวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้เพื่อไปชะลอความเสื่อมของร่างกายแต่ว่าวิตามิน
ค่ะ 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 ค่ะ
อี เนี่ยมีข้อควรระวังที่ที่ต้องระวังมากๆเลยนะครับในบางท่านที่ไม่ได้อยู่ในการดูแลของแพทย์แต่อยากทานวิตามิน
ค่ะ
อี เนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้ครับมันจะไปเสริมค่าทำให้เลือดเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเลือดออกง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าทานตัว
ค่ะ
ยาบางตัวนะครับผู้ป่วยบางท่านเนี่ยอาจจะมีทานพวกยาที่ละลายลิ่มเลือดอย่างชื่อว่าวาฟารินนะครับผมหรือว่าแอสไพรินพลาวิกถ้าทานพวกนั้นอยู่ครับเลือดเราจะออกง่ายอยู่แล้วทานวิตามิน
ค่ะ ค่ะ
อี เข้าไปอีกเนี่ยก็เลือดออกยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะครับวิตามินเนี่ยควรอยู่ในการดูแลของแพทย์หรือเภสัชกรนะครับลองปรึกษาก่อนก็ได้ว่าจะทานดีไหมหรือไม่ทานดี
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังกันนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าจะทานวิตามิน อี เข้าไปเนาะ
ครับ
ทีนี้มาถึงคำถามเกี่ยวกับวัยเรากันบ้างค่ะน้องปื้มคือในวัยเราอะค่ะเป็นวัยทำงานใช่ไหมคะเราจะจ้องหน้าจอคอมเป็นระยะเวลานานๆนะคะบางทีอาจจะทำให้ปวดตาสมองตื้อหรือพักผ่อนค่อนข้างน้อยอะค่ะตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆรู้สึกว่าโหหัวตื้อเลยแล้วก็ปวดหัวด้วยไม่ทราบว่าการทานวิตามินนะคะตัวไหนที่จะช่วยได้บ้างคะน้องปื้ม
ถ้าเบื้องต้นก่อนเลยนะครับเวลาทำงานมันเครียดนะครับมันทำให้เราได้รับประทานอาหารน้อยลงเนี่ยก็เกิดภาวะขาดวิตามินได้นะครับซึ่งวิตามินตัวที่ฮิตๆกันเลยส่วนใหญ่นะครับที่ที่ส่วนใหญ่มักรับประทานกัน
ค่ะ
จะเป็นวิตามิน B complex นะครับผมก็คือ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าวิตามิน
ค่ะ
B complex เนี่ยจะช่วยในเรื่องของนำสารอาหารมา แล้วก็มีวิตามิน B complex อยู่ตรงกลางมาแปลงมาเป็นพลังงานให้เราได้นะครับก็อาจจะช่วยได้เพราะว่าถ้าเราทานอาหารได้น้อยลงเนี่ยก็อาจจะมีภาวะขาดวิตามิน B ได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ถ้าบางทีเรารู้สึกเหนื่อยล้าทำงานมาเกือบทั้งวันแล้วเรารู้สึกเหนื่อยล้าอย่างเงี้ยครับตามท้องตลาดก็จะมีพวกน้ำผสมน้ำตาลผสมเกลือแร่แล้วก็ผสมวิตามิน
ค่ะ
B รวมอยู่อันนั้นก็คือเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยเหมือน
ค่ะ
boost up ตัวเราขึ้นมานะครับแต่ว่ายังไงก็ยังคิดว่าทางที่ดีถ้ามีเวลาสักนิดนึงลองพักงีบดูลองพักผ่อนดูครับก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิตามินก็อาจจะช่วยได้ไม่เพียงพอเท่ากับเราพักผ่อนด้วยตัวเองครับผม
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถรับประทานพวกวิตามิน B complex หรือถ้าจากอาหารทั่วๆไปลองอ่านจากฉลากข้างขวดดูก็ได้ใช่ไหมคะน้องปื้ม
อ่าได้ครับ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งครับยังมีอีกประเภทหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะใช้กันนะครับก็คือพวกสารต้านอนุมูลอิสระนะครับผมมันก็จะมีทั้งวิตามินพวกวิตามินซี
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับวิตามิน อี ซึ่งพวกนี้ครับถ้าเราไม่มีข้อห้ามหรือไม่มีข้อควรระวังอะไรนะครับเราก็สามารถลองรับประทานเสริมดูได้เพื่อป้องกันความเสื่อมพอเราเครียดเครียดเนี่ยครับสารอนุมูลอิสระของร่างกายอยู่ดีๆมันก็จะมาหาเราแล้วแล้วทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเสื่อมลงได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราถามถึงตัวเรากันไปแล้วใช่ไหมคะพี่อยากถามให้คุณพ่อคุณแม่ของเราบ้างนะคะในวัยของคุณพ่อคุณแม่เราอะค่ะท่านสูงอายุแล้วอย่างเงี้ยค่ะท่านควรจะรับประทานวิตามินประเภทไหนและควรรับประทานวิตามินอะไรดีคะถึงจะเหมาะสมกับท่านนะคะ
ครับผมก็วิตามินที่ที่เหมาะสมในผู้สูงอายุอาจจะพูดยากนิดนึงนะครับบาง ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้อควรระวังเลยว่าการที่จะทานวิตามินเสริมเนี่ยควรปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้หรือว่าแพทย์ประจำตัวทุกครั้งเลยนะครับหรือว่าเภสัชกรก่อนก็ได้นะครับเราควรเสริมตัวไหนเพราะว่าผู้สูงอายุครับจะมีโรคประจำตัวที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแตกต่างกันไปอย่างวิตามินยอดฮิตของผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยครับบางทีส่วนใหญ่ที่ท่านท่านจะทานกันบ่อยๆหรือคุณหมอให้ทานกันบ่อยๆส่วนมากจะเห็นเจอว่าเป็นวิตามินดีนะครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งวิตามินดีตัวนี้ครับ ก็คือจะช่วยในเรื่องของ ปรับเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมนะครับปรับสมดุลแคลเซียมและก็ฟอสเฟตในเลือดนะครับผมแล้วก็ช่วยในเรื่องของกระดูกด้วยนะครับคือถ้าเราไม่รู้ว่าเราขาดวิตามินดีหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่วิตามินดีตัวนี้ครับสามารถเจาะดูได้ค่าในเลือดนะครับผมแล้วคุณหมออาจจะประเมินอีกทีจากค่าในเลือดครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เราควรทานวิตามินดีเสริมหรือไม่ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุค่ะอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะอย่ารับประทานวิตามินสุ่มสี่สุ่มห้านะคะน้องปื้มแนะนำว่าควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานนะคะคราวนี้ค่ะมาถึงคำถามที่รอคอยแล้วค่ะน้องปื้มพี่รอคอยมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วอยากถามให้ตัวเองบ้างค่ะว่ามีวิตามินตัวไหนบ้างคะที่พี่สามารถทานเข้าไปแล้วเนี่ยช่วยบำรุงผิวบำรุงผมบำรุงใบหน้าค่ะคือถ้าพี่ทราบแล้วเนี่ยแน่นอนว่าพี่อยากรับประทานแน่นอนค่ะ
อืม <laughs> ครับผมก็ถ้าพี่เมดโฟมนะครับเกิดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันเกิดพวกสารอนุมูลอิสระได้นะครับเราก็จะกินวิตามินที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นวิตามินซีวิตามินอีก็ได้นะครับเราหรือว่าถ้ามีความกังวลในเรื่องของเอ่อผมผมอ่อนผมเปราะผมแตกหักง่ายอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็จะมีวิตามิน บี เจ็ด นะครับ บี เจ็ด หรือว่าชื่อว่าไบโอตินเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มเพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผมเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับรากผมได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามวิตามินทุกตัวที่เราพูดกันมาในวันนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก่อนจะใช้ทุกครั้งไม่อยากให้
ค่ะ ค่ะ
เดินเข้าไปร้านยาซื้อเลยนะครับผมควรจะปรึกษาเภสัชกรหรือว่าปรึกษาแพทย์
ค่ะ ได้ค่ะ
ก่อนที่จะใช้ทุกครั้งเลยครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวจบรายการนี้นะคะพี่จะไปซื้อวิตามิน บี เจ็ด มาทานเพื่อบำรุงผมกันสักนิดนึงนะคะค่ะหลังจากที่ฟังน้องปื้มอธิบายเกี่ยวกับเรื่องวิตามินกันไปแล้วนะคะเม็ดโฟมคิดว่าหลายๆท่านนะคะคงจะได้ประโยชน์จากน้องปื้มค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะถ้าเกิดว่าหลังจากจบ How are you today ในวันนี้ค่ะถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้ในคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่อยากติดตามนะคะเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านสุขภาพอื่นๆนะคะสามารถติดตามได้จากช่องทางทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเม็ดโฟมแล้วก็น้องปื้มอะค่ะขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ